านออกเกือบบ่ายสาม
เมื่อวานไปเห็นหนองค้อตอนบ่ายสองสี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
ที่หันหัวกลับไม่ทัน
เมื่อวานหนูสู้ทั้งวันเลย
เดี๋ยววันนี้พี่สู้บ้าง
ปักหลักเลยค่ะ นั่งเหงื่อตกเลยเมื่อวาน
พลายงาทองนะครับ
มองไม่มีใครรู้เลยว่ามีช้าง ช้างอยู่ไหนวะ
ตกลงใช่งาทองไหมดูชัดเจนไหม
ไม่ดิ
พลายงาทองนะครับ ยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญ
วัชพืช
เดินหน่อยเดียวก็หายอ่ะต้นไม้
ใบกล้วยบัง